สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆแต่ว่าวันนี้มีโอกาสได้ลงเร็วหน่อยนะครับ ก็จะมีลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับผมท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผม ของเรานะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ ลาวกาชาดนะครับผมให้1กับ7ไปผลที่ออก382กับ19นะครับเน้น72ออก82นะครับน่าเสียดายนะครับแต้มเดียวเอง ของเรานะครับพี่ๆ77ไม่มาใครเอา1ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่19นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP ให้4กับ8นะครับผลที่ออก133กับ62นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับ ให้42 82ออก62ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับพระเอกของเรานะครับ ดาวโจนส์ปกติผมให้3กับ0นะครับผลที่ออก13530นะครับพี่ๆใครจับตัวเด่นเนาะไปประกบคู่นะครับเอาหรือว่าเอา3ไปวิ่งไปรูด0วิ่งรูดนะครับก็เข้าไปเต็มๆ30 35นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคในดาวโจนส์ด้วยนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่8นะครับพี่ๆคืนวันที่8ก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะท่านใดที่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับ วันนี้ลาวกาชาดของเรานะครับที่ผมคิดคำนวณได้ก็จะมีในที่เลข1กับเลข7สายรูดนะครับให้ไปที่เลข7 72 72 78นะครับแล้วก็79 12 13 18นะครับ3ตัวผมให้ไปที่178นะครับผม นะครับประมาณนี้ ส่วนดาวโจนส์ VIP ดาวโจนส์ VIP ได้8กับ2นะครับ สายรูด นะครับสายรูดผมให้ไปที่เลข8นะครับ อันนี้ขอโทษด้วยนะครับ ให้ไปที่เลข8 81 82 86 21 23 23 แล้วก็ 26 นะครับ ตัวเน้นนะครับผม ปากกาหมดนะครับพี่ๆ 81 26 แล้วก็ 86 นะครับ 3 ตัวนะครับผม 3 ตัวผมให้ไปที่ 286 นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับพี่ๆ ค่ำคืนนี้ผมได้เลข 2 กับเลข 6 สายรูดให้ไปที่เลข 2 นะครับ 21 28 29 61 62 69 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 628 281 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับในรอบดึกนะครับผม ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ